ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่เจ็ด เดือนที่เก้า ในหัวข้อเรื่อง ของประทานแห่งความรู้ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่เจ็ดถึงแปด การสำแดงของพระวิญญาณนั้น พระองค์ประทานแก่แต่ละคนเพื่อประโยชน์ร่วมกัน พระเจ้าประทานโดยทางพระวิญญาณ ให้คนหนึ่งมีถ้อยคำของปัญญา และให้อีกคนหนึ่งมีถ้อยคำของความรู้ โดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน พี่น้องคะ ในยุคสุดท้ายนี้ เป็นเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจที่ได้เห็นลูกๆของพระเจ้า รู้จักของประทานของพระวิญญาณมากกว่าที่เคย แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขามักเข้าใจผิดอยู่เสมอ คือการตีความของประทานที่กล่าวถึงในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองว่า เป็นถ้อยคำแห่งความรู้ อันหนึ่ง นั่นเป็นเพียงที่เดียวในพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงถ้อยคำแห่งความรู้ ทุกครั้งที่มีการกล่าวถึงของประทานนี้ ที่อื่นจะถูกเรียกว่า ความรู้ ไม่ใช่ถ้อยคำแห่งความรู้ สิ่งที่หลายคนเรียกของประทานถ้อยคำแห่งความรู้อย่างผิดๆนั้น แท้จริงแล้ว คือการสำแดงของประทานแห่งการเผยพระวจนะ คุณไม่ได้สำแดงความรู้ เมื่อคุณรู้หรือพูดบางสิ่ง หรือเหตุการณ์ในชีวิตของบางคนอย่างเหนือธรรมชาติ นั่นคือการเผยพระวจนะ เพราะเผยพระวจนะเปิดเผยความลับของมนุษย์ พระคัมภีร์กล่าวว่า ผ่านทางการเผยพระวจนะ ความลับในใจของมนุษย์จะถูกเปิดเผย หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ของประทานแห่งความรู้ หมายถึงการสำแดงความรู้ฝ่ายวิญญาณ เกี่ยวกับเรื่องพระเจ้า ซึ่งรวมถึงจักรวาล คำว่าความรู้ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา มาจากภาษากรีกว่า gnosis ซึ่งหมายถึงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นความรู้ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสติปัญญา ความรู้นี้สามารถถ่ายทอดให้คุณได้อย่างเหนือธรรมชาติ โดยพระวิญญาณของพระเจ้า ผ่านทางของประทานนี้ พี่น้องคะ ลองคิดถึงสิ่งนี้ดู พระเจ้าทรงสร้างพืชและสัตว์ พระองค์ทรงสร้างโลหะและทุกสิ่งในโลก พระองค์สามารถสอนคุณเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ได้ พระองค์ทรงสามารถประทานความรู้เหนือธรรมชาติ ในด้านปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์ กฎหมาย หรือการแพทย์ให้แก่คุณได้ โลกกำลังมองหาวิธีแก้ปัญหา และเราคือผู้ที่จัดหาสิ่งเหล่านี้ให้แก่พวกเขาได้ พระคริสต์ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งปัญญา และความรู้ทั้งมวลสถิตอยู่ในคุณ พระวิญญาณบริสุทธิ์ แห่งปัญญาและความรู้สถิตอยู่ในคุณ พระองค์ทรงสอนคุณทุกสิ่ง และสามารถถ่ายทอดความรู้เหนือธรรมชาติ เกี่ยวกับทุกสิ่งให้แก่วิญญาณของคุณ จงตระหนักรู้ถึงพันธกิจของพระวิญญาณในชีวิตของคุณให้มากขึ้น จงระลึกถึงฤทธิอำนาจ และการทรงสถิตของพระองค์ และความสามารถของพระองค์ ในการประทานทางออกให้แก่วิญญาณของคุณ ที่จะเปลี่ยนแปลงโลก ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณแห่งความรู้ ผู้ทรงสถิตอยู่ในข้าพระองค์ และทรงสอนข้าพระองค์ในทุกสิ่ง เพื่อข้าพระองค์จะสามารถจัดการชีวิตได้อย่างชาญฉลาด พระองค์คือผู้ที่ประทานความรู้ที่สมบูรณ์ เกี่ยวกับความคิด แนวคิด สภาพแวดล้อม และสถานการณ์ต่างๆ ที่ข้าพระองค์ได้เริ่มนวัตกรรม และทางออกเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระคริสต์ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งปัญญา และความรู้ทั้งมวลสถิตอยู่ในคุณค่ะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณแห่งปัญญา และความรู้สถิตอยู่ในคุณ และพระองค์ทรงสอนทุกสิ่ง และสามารถถ่ายทอดความรู้เหนือธรรมชาติ เกี่ยวกับทุกสิ่งให้แก่วิญญาณของคุณค่ะ ดังนั้นจงระลึกถึงฤทธิอำนาจ และการสถิตอยู่ของพระองค์ และความสามารถของพระองค์ ในการประทานทางออกให้แก่วิญญาณของคุณ และให้กับทุกเรื่องที่คุณต้องการ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้นะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์